ครับผม บ่อตกปลาครับผม เปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับผมนี่ พี่น้องเพื่อนๆ อยากมาตกมาตกได้ครับผม ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาใน สวายครับผม สวายนี่ตัวใหญ่นะครับ ผมเลี้ยงไว้ 3-4 ปีแล้วครับเนี่ย พี่น้อง บรรยากาศดีครับผม บ่อกว้างประมาณ ความกว้างก็ประมาณ 20 เมตรครับผม ความยาว 40 เมตร 50 เมตรแล้วครับนะ ผมกว้างอยู่ ปลาเลี้ยงไว้ 3-4 ปีแล้วครับ พี่น้อง ใหญ่ครับผม สวายนี่ไซส์ 2 โลขึ้นนะครับ มาตกได้ครับผม บรรยากาศดีครับผม ผมว่าจะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวครับพี่น้องเพื่อนๆ นะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผม ทุ่งนานิยมบ้านทุ่งชาแนลครับผม นี่มาทำการตกได้นะเพื่อนๆ คิดคันเบ็ดคันละ 20 บาทครับผม เดี๋ยวถ้าใครจะเอาปลาออกก็ชั่งกิโลออก กิโลละ 60 บาทครับผม ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาใน สวาย ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนนี่คิดกิโลหนึ่งแพงอยู่ 90 บาทครับผม กิโลหนึ่ง ขนุนวะ โบ๊ท ไซส์ปลาช่อนผมก็ลงไว้ให้ตกครับนี่ พี่น้องเพียบเลยครับ มาดูมาชมกันได้ครับผมนี่ ใครต้องการอยู่ธรรมชาติบ้านทุ่ง มานั่งตกปลาวันอาทิตย์พักผ่อน ลมเย็นๆ ครับผม มีต้นมะม่วงนู่น ร่มต้นมะม่วง เดี๋ยวผมจะปลูกนะครับ ปลาทับทิมก็มีครับผม เลี้ยงไว้ ลงไว้หลายปีแล้วพี่น้อง ไม่ได้สูบสักทีแล้วครับ ให้อาหารแบบธรรมชาติบ้านทุ่งครับ อาหารให้ไม่เยอะ ปลาไม่คาวนู่นนะ โอ้ ดูพี่น้อง สุดยอดครับผม เปิดให้ตกได้นะครับผมนี่ ผมจะเปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นป้ายข้างหน้า นู่นนะ โอ้ย สุดยอด นู่น สวายอะ พี่น้อง จริงๆ ผมไม่ได้โกหกครับผม ต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับ มาลองดู บ่อเล็กขนาดนี้ ผมกลัวแต่ปลาเล็กมันจะกินก่อนแหละครับ เพราะตัวใหญ่เหยื่อนู่นนะ บ้วนบุยบายบาย อันนี้ตอนเช้าครับเนี่ย ให้อาหารตอนเช้าครับ อาหารเม็ดล่อ กองฟางนั้นเอาไว้ให้กินครับ ปลานิลปลาตะเพียนมันชอบ พี่น้อง มาดูมาตกได้นะครับผม นี่เปิดให้ตกวันอาทิตย์วันเดียวครับผม เพราะว่าวันจันทร์ถึงวันเสาร์ผมขายชานมเย็นครับ ไม่ได้ว่างครับผม ใหญ่ใหญ่จริงครับ มีแต่ไซส์บิ๊ก ปลาตะเพียนนี่ไซส์โลกว่าขึ้นแล้วครับผม ตอนปลานิลนี่ 7 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด ตัวใหญ่ผมไม่เคยได้มันครับ เพราะผมไม่ได้เอามองตาข่ายลง ตาใหญ่ลงครับ นู่นนะ นู่น นู่นนะ ท่านใดชอบปลาในนะ ปลาในก็มีครับ ปลาในนี่เอาไปลาบ โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดพี่น้อง มาครับ มาครับผม นี่ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนา ธรรมชาติล้วนๆ ครับ พี่น้อง ลมเย็นๆ ครับ ไม่ค่อยร้อนแล้วครับผม หน้านี้กลางคืนนอนห่มผ้าอยู่ครับเนี่ย เยอะๆ นู่นนะ บนบุบบับบุบบับครับ ปลาตะเพียน ผมลงไว้หลัก ผมลงตังไว้ไม่เกือบเป็นหมื่นแล้วครับ เฉพาะค่าปลาผมอะ 5,000 มั้งครับ 5,000 6,000 ละ ลงไว้ 4 ปีแล้ว ดู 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 ปลาในมันแพร่เร็วเร็ว ปลาในอะ นู่นนะ นู่นนะ สวายเล่นอยู่กลางนั่น อุ้ย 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 ปลาช่อนนี่น่าจะเท่าแขนนะครับ นู่นนะ เยอะมากครับ เยอะมาก ท่านใดมีใจรักในการตกปลาครับผม ฟิชชิ่ง ฟิชชิ่งได้มาได้ครับผม ตามที่ผมบอกขั้นต้นแล้วครับผม คันเบ็ดคันละ 20 บาทครับ คิดคันเบ็ดคัน 20 บาท ตกชั่งกิโลออกกิโลละ 60 บาทครับ ปลารวม แต่ถ้าเป็นปลาช่อนโลละ 90 บาท ปลาช่อน โอเคครับผม ท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวผมจะลงตามเพจเลยครับผม สวัสดีครับ ดูปลากัน ดูปลากันนี่ ปลาใน ปลาตะเพียนนู่น พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้วนู่นนะ อีกเกอะ พระอาทิตย์กำลังงามเลย บรรยากาศดีครับ บ้านทุ่งครับผม ปลาเพียบ